ราศีธนูค่ะ การงานของชาวราศีธนูนะคะ ช่วงนี้อาจจะเจองานเร่งงานด่วนหรือว่างานแทรกนะคะ จนทำให้แผนที่เราเอาวางเอาไว้เนี่ยก็ผิดแผนเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าก็ยังสามารถทำให้ผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับใครที่ทำงานร่วมกับคนอื่นหรือทำงานเป็นทีมนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าในช่วงนี้เพื่อนๆในทีมนะคะ ก็จะมาขอความช่วยเหลือเราเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยราบรื่นดีนะคะ แต่ว่าโอเคเรามีการจัดการในเรื่องของการเงินอะที่ดีอยู่แล้วไม่น่าเป็นห่วงค่ะ แต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยเป็นเรื่อง คนเข้ามาขอยืมเงินนะคะ ว่าเราเนี่ยจะใจอ่อนตามเรื่องที่เขาเล่าให้เราฟังไหม อันนี้ก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของเรานะคะ ว่าเราอินกับเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยมากน้อยเพียงไหนนะคะ ถ้าเราอินมากเราอาจจะแบบอ่ะใจดีให้ยืมก็ได้ แต่ถ้าไม่อินเลยก็อาจจะต้องปฏิเสธเขาไปนะคะ ว่าโอเคเราไม่สะดวกที่จะให้ยืมในช่วงนี้ค่ะในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้แนะนำนิดนึงเนาะว่าดูแลสุขภาพร่างกายของเรานิดนึง แล้วก็สุขภาพของผิวพรรณรูปร่างหน้าตาของเราให้ดูสดใสสดชื่นนิดนึงนะคะ จะช่วยทำให้ดึงดูดคนเนี่ยเข้ามาสนใจเรามากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าในตอนนี้ถ้าเรายังไม่ค่อยดูแลตัวเองปล่อยให้ตัวเองดูโทรมๆนะคะ ก็จะยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาสนใจเราค่ะในส่วนของคนมีคู่นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าอาจจะหนักพอสมควรนิดนึง เป็นช่วงที่เราจะต้องย้อนกลับมาคิดแล้วแหละว่าความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ มันโอเคจริงๆไหมก่อนที่จะเริ่มต้นเดินต่อไปให้มันไกลกว่าเดิมค่ะ ก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ร่างกายทำงานสมดุลไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงเลยค่ะ